ตั้งแต่ที่ทนายอนันตชัย ไปเที่ยว ร้องเรียน ไม่ว่าร้องเรียน พูดถึงเนี่ยไม่รู้ร้องเรียนหรือเปล่าแต่พูดถึงสำนักพุทธ พูดถึงกระทรวงศึกษาธิการ ว่าทำไมอ่ะ พวกท่านทำอะไรกันอยู่ ไม่ไปดูแลเลยว่าดูให้ปล่อยให้คนตื่นทำไปเดี๋ยวสอนพระ สอนใครต่อใครไม่รู้สอนผิดผิดถูกถูกอย่างนี้ไม่ได้ พวกท่านกำลังทำอะไรกันอยู่เล่า กระทรวงศึกษาธิการน่ะ สำนักพุทธน่ะไปดูแลจะบ้าง ไม่ได้ถ้าปล่อยคนอย่างนี้ไปทำอย่างนั้น เสียหายหมดบ้านเมือง เสียหายตรงไหนเนี่ยอาจารย์เบียร์มาแล้วทำให้ บ้านเมืองเสียหาย มันน่าจะมีแต่ดีกับดีนะ เออ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ที่จริงไอ้คำนี้นะที่ทนายไปได้ไปเที่ยวพูดถึงสำนักพุทธแล้วก็พูดถึง กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะ ที่จริงไม่ใช่นายนายอนันตชัยเป็นคนพูด คนที่จะพูดคนที่จะร้องเรียน ก็น่าจะเป็นอาจารย์เบียร์มากกว่าละมั้ง อาจารย์เบียร์นั่นแหละน่าจะไปร้องเรียนสำนักพุทธกับกระทรวงศึกษาธิการว่า ปล่อยคนแบบนี้ เที่ยวมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ไปปลุกสมองไปปลุกสมองท่านหน่อยไปปลุกสมองท่านหน่อยสมองท่านเริ่มไปแล้ว วันวันหนึ่งไม่รู้ทำอะไร เที่ยวเดินเที่ยวเดินแล้วก็ร้องเรียนจะไปทั่ว แล้วหาเรื่องแต่คนตื่นทำอย่างเดียว นะไอ้ส่วนพระต่างๆที่ ที่ทำเรื่องของเดรัจฉานวิชานะ พระ โอ้ยพระไม่รู้สึกกี่วัด นะเที่ยวแล้วท่านอนันตชัยนี้ก็เห็นอยู่นี่ ว่าพระที่นั่นทำของนั่นขายพระที่นี่ทำพระนี่ขาย วัดโน่นสำนักโน่นมาทำนี่ขายนี่ขาย หน้าที่ของคุณนายอนันตชัยนั่นแหละ ที่จะจ้องไปดูไม่ใช่มาจ้องแต่ไอ อ่าคนตื่นธรรมจ้องแต่อาจารย์เบียร์จ้องแต่เล่นงานอยู่แต่กับอาจารย์เบียร์นั่นแหละจะเป็นจะตายก็กูจะต้องเอาไว้ได้ แล้วหน้าที่กองทัพธรรมที่คุณทนายอนันตชัยเป็นประธานอยู่อ่ะหน้าที่คือทำอะไรล่ะ หน้าที่ไม่ใช่ดูแลในเรื่องของคนที่อยู่ในพระ แล้วทำอะไรที่มันเป็นเดรัจฉานวิชาที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมรับ มันเยอะแยะ ทนายอนันตชัยทำไมไม่ไปลองดูบ้างไม่ไปลองเลบ้างลองบ้างสิ และนี่ฆราวาสสอนทำสอนให้คนเป็นคนดีเป็นล้านล้านคนแล้ว ยังไม่เห็นเนอะ แล้วนี่ เมื่อไอ้ไม่นานนี่แหละนะ ไปเที่ยวเถียงไปเที่ยวทะเลาะไปเที่ยว วิวาทกับพวกคฤหัสถ์ นะ ที่ว่าไปที่หลวงพ่ออะไรสักอย่างแถวแต่หลวงพ่อองค์นี้ ผมก็เคยเห็นท่าน ผมก็เคยไปกราบท่านเพราะท่านเคยอยู่ที่สันติอโศกมาก่อน และตอนนี้ท่านก็ลาออกจากสันติอโศกนะก็ไปเป็นสงฆ์ แล้วก็มีเรื่องอะไรกันกับนายอนันตชัยก็ไม่รู้แหละนะ แล้วนายอนันตชัยเนี่ยโอ้โหไปเที่ยว ไปเที่ยวเดินไปเที่ยวทำ แล้ว โต้แย้งแบบใช้อารมณ์กับพระกับหลวงพ่ออย่างมากเลย ใช้อารมณ์มากเป็นคนที่ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวอะไรก็ไม่รู้ คือเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ ทนายคนนี้นะสังเกตนะ แล้วเกลียดใครแล้วจะเอาแต่คนนั้นน่ะ เกลียดใครเกลียดใครจะเอาแต่คนนั้นแหละ คนอื่นที่ไม่เกลียดแต่ทำผิดทำถูกมองไม่เห็นนะ พระอื่นที่เอาทำ ไอ้หล่อพระนู่นพระนี่พระนั่นไปขายกันมองไม่เห็นตาบอดแล้วมองไม่เห็นไม่เห็นแล้วเห็นแต่อาจารย์เบียร์คนเดียวแล้ว อะไรกันนะ เออ อะไรก็ไม่รู้ นะนี่ผมก็ รู้สึกว่า จะ ดีใจนะ ที่คนบางคนที่ได้ รับความรู้จากอาจารย์เบียร์หรือว่าคนสอนทำไปแล้วเนี่ย ได้ออกมาพูดไปจากันบ้างคือไม่จำเป็นต้องพูดเก่งหรอก เพียงแต่พูดความจริงที่อาจารย์เบียร์สอนนั่นแหละ แล้ว มาพูดในที่นี้ให้เห็นกันเลย คือพูดง่ายๆว่า เรามาเชียร์คนที่พูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครก็ได้พูดเก่งไม่เก่งก็ฝึกพูดลงมา ผมก็ไม่ใช่พูดเก่ง นะ แต่ว่ามันต้องพูดนะ เราต้องเข้าข้างคนที่ถูกต้องนะ ถ้าเราเฉยอยู่มากก็ไม่ได้ นะคนที่จะเป็นกลาง คนที่จะเป็นเรื่องการปล่อยวางเป็นกลางที่สุดแล้วจะต้องเป็นคนที่เข้าข้างคนถูก ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคนกลางคือคนนี้ผิดคนนี้ถูกแล้วกลับมาออมชอมกันนะดีกันนะอันนั้นไม่ใช่เป็นกลางครับ คนที่ทำผิด เอามาจับมานั่งคุยและอีกคนทำถูก แล้วขอให้เลิกกันนะ อันนั้นไม่ใช่เป็นกลาง เป็นกลางก็จะต้องบอกว่าคนผิดก็คือคนผิด คนถูกก็คือคนถูกนั่นจึงเรียกจะเป็นกลางก็เรียกเป็นอุเบกขา การปล่อยวางในทางธรรมะอย่างนั้นนะแต่การการเป็นกลางในเรื่องของทางโลกโลกผมไม่รู้ แต่ว่าทางธรรมะ คำว่าเป็นกลางคำว่าอุเบกขา หมายถึงว่า ถ้าคนทั้งสองฝ่าย นะผิดถูกอย่างไร เอาไว้จริงๆเอาเป็นความจริงเอาความถูกต้องเอาความเป็นจริงๆเลยเนี่ย ถ้าผิดก็บอกว่าผิด ถ้าถูกก็บอกว่าถูก นั่นจึงจะเรียกว่า อุเบกขาคือวางตัวเป็นกลาง เข้าใจด้วยนะอุเบกขาของคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย หมายถึงว่าเป็นกลางในลักษณะของคุณถูกก็ถูกคุณผิดก็ผิดคุณผิดแต่จะให้ถูกได้ยังไงอ่ะ แล้วคนถูกเนี่ยจะไม่ให้ให้เป็นคนที่เออพอดีพอดีกันนะไปพอดีพอดีกันมันจะพอดีไม่ได้ ถูกก็ถูกผิดก็ผิด ใช่ไหมครับ ที่นี่ก็มีเอ่อ เอาเมื่อกี้ผมคุยแล้วนะ ที่ ทนายอนันตชัยไปเที่ยวโวกเวกโวเวที่อะไรที่สำนัก ที่การไปพูดคุยเจรจากันเรื่องอะไรสักอย่างแหละ นะ โอ้ยพูดจาห้าวหาญพูดจาเด็กนั้นเกรี้ยวกราดมากเลย ไม่สนใจเลยว่าใครเป็นใคร เจออย่างเดียวกูประธานกองทัพธรรมอ่ะเออ เอา เอามาพนันเลยยัน ร้อยตุนประธานตุน ยันตุน แม่ นะนี่ก็มีน้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง น้องผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปเลยครับ น้องผู้หญิงคนนี้นะ เออ บอกว่า ตอนนี้โล่งใจ เบาเนื้อเบาตัว สบายกายสบายใจ ไอ้ผมก็นึกว่าแกถูกลอตเตอรี่เลย ใช่ไหมเราก็นึกว่าแกถูกลอตเตอรี่เลย เออถ้าเราถูกลอตเตอรี่เราก็สบายกายสบายใจแน่เลย แต่นี่เราไม่ถูกกัน ถามว่าทำไมไม่ถูก แล้วกูไม่ได้ซื้อทุกพลื้อกูไม่ได้เล่นหรอก <laughs> กูไม่ได้ซื้อตั้งแต่เกิดมันไม่เคยซื้อหวยที่นี่ไม่ใช่เรื่องชาย เออเหล้าเคยกินบ่ตอนนุ่มๆอ่ายายาสูบบุหรี่เคยสูบบ่ตอนนุ่มๆเออ แต่ว่าเรื่องเอ๊ะซื้อเบอร์นี่ไม่เคยดี ซึ่งพอที่น้องน้องคนนี้เขาบอกว่า ตั้งแต่รู้จักอาจารย์เบียร์สบายกายสบายใจโอ้ยโล่งใจมากมีเวลาที่จะช่วยเหลือครอบครัวเยอะ แล้วก็มีเวลาที่จะทำอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย คือหนึ่งไม่ต้องไปเที่ยวตักบาตร นะ คือไม่ต้องไปเที่ยวทำสังฆทาน ไม่ต้องไปเที่ยวข้าวพระทุกวัน ข้าววัดทุกวันพระ เพียงแต่ทำตัวเองให้เป็นคนที่ดี อย่าไปทำความชั่ว ไม่ว่าชั่วอะไรก็ตามอย่าไปทำความเลวอะไรก็อย่าไปทำถ้ารู้ว่าเลวว่าชั่วแล้วรู้เลยนะความชั่วความเลวมันเป็นยังไงรู้น้องน้องคนนี้เขารู้ เพียงแต่ว่าทำตัวเองให้เป็นคนดี ทำตัวเองให้อยู่ในศีลให้อยู่ในธรรม ทำอะไรก็ได้ให้เกิดเป็นกุศลในครอบครัว ดูแลตัวเองให้ดีดูแลครอบครัวให้ดี ให้ดีให้ดีให้ดีก็พอแล้วขั้นแรกอ่ะ ไม่ต้องไปเที่ยว ให้สังฆทานไม่ต้องไปเที่ยวไหว้โน่นไหว้นี่หรอก เพียงทำตัวเองให้ดีแล้วไม่ทำชั่ว ทำแต่อานิสงส์ดีๆอานิสงส์ดีๆอานิสงส์ดีๆถึงไม่ไปไหว้สังฆทาน ถึงไม่ไปไหว้พระ ถึงไม่ไปอะไรๆในวัดก็แล้วแต่ชีวิตก็ดีได้โดยไม่ต้องไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่คำสั่งของพระพุทธไม่ใช่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ไม่เป็นไรเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออผมว่า มันเนี่ยตั้งแต่อาจารย์เบียร์หรือคุณตื่นธรรมมานะออกมาแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศได้รู้กันแบบนี้ มันก็ถูก ถูกด้วย ไอ้ส่วนที่หยาบที่หยาบคายหรือว่าไอ้มึงกูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมอยู่กับเพื่อนนะ ผมพูดเลยโทษทีนะครับมึงกูเฮียไอ้สัตว์ ผมพูดกันแบบนี้ ไอ้ห่ามึงเฮียเฮ้ยโตเอ้ย มึงอยู่นั่งกูนั่งเป็นเพื่อนกูหน่อยสิไอ้ห่าไอ้สัตว์เอ้ย เราสนิทกันเราก็พูดได้มึงกูเป็นของธรรมดามันไม่ได้คำหยาบ ไม่เห็นเนอะ โน้ตอุดมแต้อะโน้ตอุดมแต้พาณิชย์อ่ะเวลาเขาไปทำการ อ่า ของเขาอ่ะทอล์กโชว์ของเขาอ่ะ กูมึงทั้งนั้นเลย กูมึงทุกขั้นตอนเลย แล้วคนที่ไปดูโน้ตอ่ะ เขาเอาคำว่ากูมึงไปใช้ไหมอ่ะ เขาไม่เอาไปใช้หรอกนอกว่าจะใช้กับเพื่อนที่สนิทที่สุด กลุ่มที่เคยเรียนกันมา แล้วก็ทำงานทำการแล้วก็เลี้ยงกันเป็นกลุ่มปีละเลี้ยงกันครึ่งปีเลี้ยงทีเลยเขาก็เจอกันแล้วก็พูดกันแหละมึงกูมึงกูเนี่ยแหมไม่ต้องทำเป็นผู้ดีนักหรอกโถ่เอ้ย ผู้ดีตีนดำไม่ใช่ตีนแดงตีนแดงเขายังชั่วหน่อย ผู้ดีตีนดำเนี่ยยุ่ง ทำมาเป็นอย่างนู้นทำมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมว่า ประเทศเรา นะ ถ้า ให้ดีแล้ว น่าจะมีคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ เปิดทางสถานีวิทยุทุกเช้า นะ ไม่เปิดที่สถานีวิทยุก็ได้เปิดในที่ทำงานของข้าราชการเลย ในกระทรวงก็เปิดให้ เจ้ากระทรวงฟัง พอแปดโมงเนี่ยพอสมมติว่าเข้างานนะเข้างานแปดโมงหรือเก้าโมงไม่รู้ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เอาแค่ศีลห้าก็พอไม่ต้องอะไรมากหรอกเอาศีลห้า แล้วมาเปิดให้มีพนักงานเปิดเปิดตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเลยเปิดฟังก่อนนะ ตื่นเช้ามาฟังก่อนก่อนที่จะเข้าไปทำงาน ให้ท่านได้จำว่าศีลห้านี่คือให้ฟังทุกวันในจันทร์ถึงศุกร์ฟังเลย นายกรัฐมนตรีก็ต้องฟังเพราะฟังจากคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงไหมอ่ะฟัง แหมไม่ใช่นายกแล้วไม่ได้นายกก็ต้องฟัง รัฐมนตรีทุกคนก็ต้องฟังด้วย และหัวหน้าองค์กรทุกองค์กรที่เป็นข้าราชการน่ะ นะไอ้ส่วนเอกชนไม่มีปัญหาก็ทำงานอยู่เร็วอยู่เขาไม่หลอกแหลกเขาไม่ได้อ่าคอร์รัปชันเวลาอยู่แล้วเขาไม่ได้คอร์รัปชันนู้นคอร์รัปชันนี้อยู่แล้วอ่ะยากมากสำหรับเอกชนน่ะ แต่ถ้าเป็นของราชการน่ะ ทุกหน่วยงาน นะ จนไปถึงนู่นแหละโรงเรียนคุณครูทุกคน นะแล้วว่า จะเป็นอธิบดีตั้งแต่นายกรัฐมนตรี อธิบดีรัฐมนตรี ไล่ลงมาปลัด ปลัดหรือว่าต่อมาอีกก็เป็นปลัดกระทรวงแล้วก็มาผู้ว่าหรือว่า รองปลัดผู้ว่าหรือว่าจะเป็น นายอำเภอรองนายอำเภอลงมาที่นายก เทศนายกอบจ สสสจ มาถึงนายกเทศมนตรีอบจอะไรเนี้ย นี่แหละแปดโมงต้องให้ฟังศีลห้าทุกวัน พวกนี้แหละส่วนที่เด็กๆที่โรงเรียนไม่ต้องไปให้ฟังมากหรอก ไม่ต้องมากหรอก แต่สำคัญอยู่ที่ว่าเอกทุกทุกอย่างทุกองค์กรเลย พอแปดโมงเช้า ฝ่ายเจ้าหน้าที่ต้องมีกฎ มีกฎมีระเบียบไว้เลยว่าต้องฟังนะ ประมาณห้านาที ศีลห้าประมาณห้านาทีแล้วตรอกหูพวกนี้ให้ทุกๆวัน เวลามันจะทำการคอร์รัปชัน ไม่ว่าคอร์รัปชันอะไรก็ตาม มันจะต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะให้มันฟังยัดใส่หูมันทุกวันยัดใส่หูมันทุกวันยัดใส่หูมันทุกวันดูสิ ดูสิมันจะเป็นยังไงบ้าง ต้องทำอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนี่ไม่ได้ไปสอนเด็กปหนึ่งเด็กและเด็กปหนึ่งจะมีเวลาไปคอร์รัปชันใครอ่ะ และร้องเพลง เนี่ยร้องเพลงรุ่งร้องเพลงนี้ให้เด็กปหนึ่งปสองปสามปสี่ได้ฟังเนี่ย เด็กพวกนี้ถึงไม่ยังไงมันก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วมันไม่คอร์รัปชันได้อยู่แล้วมันไม่ทำลายประเทศชาติอยู่แล้ว พวกที่ทำลายประเทศชาติคือพวกที่มีความรู้สูงสูงพวกที่มีตำแหน่งสูงสูงพวกที่มีอำนาจพวกที่มีบารมี นั่นแหละคือพวกทำลายชาติพวกทำลายบ้านเมืองเข้าใจไว้ เพราะฉะนั้นต้องให้มันฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาง่ายๆขั้นตอนแรกคือศีลห้า ให้ยัดหูทุกวันยัดหูทุกวันหูซ้ายเอาแล้ววันนี้มันยัดหูขวาทะลุหูซ้ายยัดหูขวาทะลุหูซ้าย เดี๋ยวหูซ้ายก็ตันนะมันมันก็พอยัดไปเรื่อยๆมันหูหูตันหูตันแล้วทีมันก็อยู่บ้างอ่ะมันก็อยู่บ้าง แต่ให้พวกนี้แหละเริ่มตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเลยนะนายก อ่า รองนายก อ่าหรือว่าปลัดกระทรวงอธิบดีเนี่ยไล่มาเหมือนที่ผมว่ามาจนถึงโรงเรียนเล็กๆเนี่ย นะคุณครูไปถึง นายอำเภอผู้ว่าทุกอย่างที่เป็นหัวหน้าของทางราชการเนี่ยนะ เปิดศีลห้า วันหนึ่งสักสามเที่ยวยัดหูยัดหูยัดหู วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งห้าวันเช้า เย็นก่อนกลับบ้าน ให้มันยัดหูอีกทีก่อนก่อนมาก่อนจะทำงานยัดหู เวลาก่อนกลับบ้านยัดหู ให้มันฟังทุกวันนี่ ไม่ต้องอะไรมากศีลห้านี่ ถ้าพวกผู้นำของข้าราชการนะ ฟังศีลห้าแล้วทำได้นะ ถามว่าใครเจริญก็ลูกหลานประเทศไทยเจริญ แล้วก็ประเทศไทยเองก็เจริญ แต่ไม่รู้เป็นยังไงกันไม่รู้มันออกอะไรกันมันไอเนี่ยความคิดผมเองนะเนี่ย ความคิดผมเองนะเนี่ย แต่เขาคงไม่เอาไปคิดหรอกเรื่องเล็กๆของคนบ้านๆแบบผมเนี่ย มันเป็นเรื่องขี้ๆที่จริงแล้วมันไม่ได้ขี้นะ เอาศีลห้าไปยัดหูผู้นำทุกองค์กรในประเทศไทย ที่เป็นราชการน่ะ ยัดหูยัดหูยัดหูเช้าเย็นห้าแปดโมงเก้า คือเช้าเย็นเช้าเย็น ต้องยัดหูให้มันใส่ใส่ให้มันฟังทุกวันใส่เลยมึงต้องฟังนะ ฟังนะ ฟังนะ ผมเชื่อว่าคุณถ้าฟังทุกวัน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 สี่ปีนึงอะ จึงจะหมดเทอมมันคงได้ไปบ้างแหละไม่มากก็น้อย นี่อะไร ไม่รู้อะไร เออจะฟังแต่เพลง ของชายเมืองสิงห์ของสายัน ของจอห์นเดนเวอร์ ของแนทคิงโค ไม่ได้ต้องฟังสีหน้า พวกข้าราชการน่ะที่เป็นผู้นำอ่ะ ผู้ตามไม่ต้องหรอก ผู้ตามไม่ต้องผู้นำอย่างเดียวเพราะผู้นำจะต้องไปสอนผู้ตามต่อ แต่ถ้าให้ฟังทั้งหมดก็ดีนั่นแหละแต่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเสียเวลาถึงขนาดนั้น เอาผู้นำนี่ถ้าผู้นำดีผู้ตามมันก็ต้องดี ถ้าผู้นำชั่วผู้ตามก็ชั่ว ที่เขาว่าเขาว่ากันอันนี้นะครับว่าถ้า ผู้นำไม่กระดิก หางมันก็ไม่กระดิก ถ้าผู้นำกระดิกหางมันก็กระดิกจริงไหมครับ มันเป็นของธรรมชาติ หัวไม่กินหางกินได้กินเหรอ ในเมื่อหัวไม่กินเลยแล้วเอาหางเอาอะไรมากิน มันกินไม่ได้ เพราะหัวยังไม่ได้กินเลยแล้วหางเอาอะไรมากินจากไหนอ่ะ เออเรื่องแค่นี้ คิดไม่ออกกันเหรอ อืมเนี่ยนี่ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสักหน่อยแล้วนะ พอทีพอที เอาเป็นคนธรรมดาก็พอ เราอย่าไปเป็นรัฐมนตรีเลย จบแค่นี้รู้แค่นี้ก็พอแล้ว หากินไปวันๆหาปลากินไปวันๆหา หาทำอะไรกินไปวันๆก็พอแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมที่ทุกท่านครับ มันอยากให้บ้านเมืองเจริญ แต่ไม่ทำกันอย่างนั้น ที่จริงมันเรื่องไม่ยากแต่ไม่แก้ไขกันเองไม่ปรับกันเองเนี่ยเหมือนทนายที่ว่าเนี่ยอยากให้กองทัพทำไป สกัดพวกที่ทำของเดรัจฉาน เพราะเดรัจฉานเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ยอมรับอยู่แล้วแล้วห้ามด้วยนะ ไอ้ส่วนคารวะมันไม่รู้ ผมไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าเป็นพระถ้าอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ย ถ้าไปทำพวกไอเดรัจฉานวิชาแล้วก็ตามมันนะ กองทัพธรรมนี่แหละหรือว่าเถรสมาคมนี่แหละ ต้องไปจัดการเลย อย่ามัวแต่มาเที่ยวแต่อาจารย์เบียร์อย่ามัวยุ่งแต่คุณตื่นทำนักแต่ลูกกิจเป็นปีแล้วนี่ เรื่องอาจารย์เบียร์เป็นปีแล้ว โอ้ยังบ้าอยู่แต่จะจับจับให้ได้ พอจับทำไม่ได้เพราะไม่มีใครมาร่วมก็ ไปเที่ยวร้องเรียกเรียกร้องอะไรอะไรรู้ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ทนายดีๆก็มีตั้งเยอะในประเทศไทยอ่ะ ผมว่านะทนายดีๆมีตั้งเยอะในประเทศไทย แต่ทนายที่เน่าๆก็เหมือนกันแหละมากเหมือนกันแล้วไม่ใช่ไม่มาก <laughs> จริง เออ นี่เมื่อกี้ผมเห็นไอ้คลิปของน้องผู้หญิงอ่ะ ก็ดีใจนะ ที่น้องเขาสามารถลุกขึ้น มาตื่นรู้เหมือนคำสอนของอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรมน้องเขาตื่นธรรมจริงๆเลย เห็นไหมครับว่าคนที่ฟังอาจารย์เบียร์แล้ว ใครบ้างที่จะไปทำชาติให้ตกต่ำใครไปทำชาติให้เสียหายทนายฟังไว้ด้วย ฟังอาจารย์เบียร์พูดฟังอาจารย์เบียร์สอนเนี่ยรับรองได้ว่าคงจะไม่ไปทำคอร์รัปชัน ไปทำชั่วทำหยาบกับประเทศแน่นอน หรือว่ากับครอบครัวแน่นอน ไอ้ส่วนที่คนที่ไม่ได้ฟังถึงรู้ธรรมะแล้วก็อดไม่ได้นี่ มันอยู่แค่มือนี่เอาปากกาเซ็นแป๊บเดียวก็ได้ปุ๊บเลยนี่ นี่แหละ ทำผือดีอ่ะ ทีนี้ผมไปเห็น ท่าน องค์ดาไลลามะ นะก็ผมไม่ทราบว่าใครเอาคลิปของท่านมาลงนะ ท่านองค์ใด ใดอะไรก็ได้ ท่านใดลาลามะ ท่านใดลามะเออท่านดาไลลามะอืม คือผู้นำแห่งจิตวิญญาณของชาวทิเบต เหมือนเหมือนกับ ท่าน สมณโพธิรักษ์ ผู้นำแห่งจิตวิญญาณของสันติอโศก ก็แบบเดียวกันแหละครับ และทีนี้ผมเห็นคลิปของอท่านดาไลลามะ นะ ท่านก็ได้ พูดออกมาว่า ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอนขอร้อง เข้าใจไว้ด้วยนะทนาย ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนนะไม่ใช่เป็นศาสนาที่อ้อนวอนขอร้อง แต่ว่าศาสนาพุทธคือการศึกษาหาความรู้ที่เป็นเหตุเป็นผล จากความเป็นจริงของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ เพื่อนำไปปฏิบัติ และก็ลงมือกระทำให้เกิดเป็นผลดีแก่ ครอบครัว แก่สังคม แล้วก็ต่อสังคมที่กว้างออกไปกว้างออกไป นี่ขณะท่านดาไลลามะ ผู้นำแห่งจิตวิญญาณชาววิญญาณชาวทิเบตนะ และยังมีผู้นำอีกหลายท่าน ที่ไม่ใช่พระที่อยู่ในพุทธ มากมาย นะเดี๋ยวผมค่อยผมค่อยนำมาลงกันทีละเล็กทีละน้อย แต่รู้ไว้ด้วยเถิดว่า บางคนที่ไม่ ไม่ชอบก็ไม่ชอบอ่ะนะผมก็เข้าใจแหละนะ คือคือเราไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันว่าจะเกลียดคนนั้นจะ รักคนนี้ไม่ใช่หรอก คือผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้ในระดับหนึ่งเนี่ยซึ่งผมนี่ก็ปฏิบัติมาแล้ว นะ ผมปฏิบัติธรรมมากับสันติอโศกกับสมณะพระโพธิรักษ์ ซึ่งเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณของ สันติอโศกผมก็อยู่ในช่วง ปียี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า แต่ว่าเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเพราะผมเป็นเป็นนักดนตรีด้วยเรียนหนังสือที่รามด้วย นะครับ ทั้งเล่นดนตรีทั้งเรียนหนังสือ แล้วก็ต้องมาทำหนังสือที่สันติอโศกแล้วก็มากวาดลานที่สันติอโศกล้างถ้วยล้างจานอะไรช่วยได้ช่วยหมด เพราะว่า ท่านสมณะพระโพธิรักษ์ผู้นำแห่งจิตวิญญาณของสันติอโศกบอกว่า คนที่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแล้วมีกำลังปกติ ไม่ต้องนอนวันทำงานกันเถิด ทำงานจนกว่ามันจะเหนื่อยจริงๆแล้วค่อยพักผ่อน แต่อย่าไปแบบทำ ทำง่วงทำไม่สบายทำจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ย ไม่ได้ครับเพราะว่าท่านผู้นำสำนักพระสำนักสันติอโศกเนี่ยผู้นำแห่งจิตวิญญาณของสันติอโศกเนี่ย พ่อท่านเป็นคนเด็ดขาด เป็นผู้นำที่ ผมว่านะเป็นผู้นำที่สุดยอดของการเป็นผู้นำ แล้วมีการรู้การไกล สามารถทำงานได้เป็นทีม สามารถรวบรวมบุคคลที่มีศีลห้าไปอยู่ด้วยกัน เป็นพันเป็นหมื่น ทำได้ไหมในประเทศนี้ในประเทศไทยพวกเก่งๆอ่ะ ทำได้เหมือนกับ ผู้นำแห่งจิตวิญญาณของสันติอโศกบ้างไหม ท่านสมณะพระโพธิรักษ์ ซึ่งเป็นที่สอนให้ผมได้ ปฏิบัติธรรมสอนให้ผมได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ สมณะพระโพธิรักษ์ก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆเลยท่านบอกว่าท่านเอาคำสอนมาจากพระพุทธเจ้าแล้วเราเอามาสอนเราต่อ นะทีนี้ พวกที่ เนี่ยอย่าง พวกที่เที่ยวอะไรอยู่เที่ยว มัวแต่เที่ยวเรียกร้องให้คนคนที่กำลังทำดีให้กับประเทศชาติได้รู้ได้ไปทำตามเนี่ย และยังมาขัดขวางก็เหมือนว่าเขาเรียกว่าขัดขวางการทำธรรมะขัดขวางการทำดีอ่ะ คือมือไม่พายทีนึงแล้วเนี่ยขึ้นเรือนะ ขึ้นเรือเอาคือมีไม้พายสมมติว่ามีสองพายเรือพายมีสองพายอีกคนหนึ่งพายให้เรือไป พายให้เรือไปค่อยๆพายค่อยๆแจวแจว อีกคนปะโถเอ้ยมึงไม่แจวช่วยแจวแล้วมึงยัง ยังราเอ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 าไม้พายราให้เรือไปช้า หรือว่าเรือหยุดอยู่ที่ แล้วมันจะไปถึงไหนเล่า แต่ว่าเราแยกแยะคือผมแยกแยะนะที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปไม่ชอบทนายไม่ใช่นะ นั่นมันเรื่องของการชอบไม่ชอบนั่นก็คือแยกไปตั้งไปต่างหาก และที่ผมมาพูดว่าคนอื่นทำ ทำแต่สิ่งดีอาจารย์เบียร์ทำแต่สิ่งดีผมไม่ใช่ว่ารักหลงนะก็แยกไว้ต่างหากหนึ่ง เราแยกว่าเออนี่คือความดี นี่คือความไม่ดี อ่านี่คือความชั่ว นี่คือความเลว เราแยกให้ออกแต่ใจเราต้องอุเบกขาคือเป็นกลางเพียงแต่รู้ว่าอันนี้ผิด ไม่เอาไม่เอาคำสอนไม่เอาต้องมาเอาคำสอนที่ถูก ก็คือฝ่ายนี้ ฝ่ายนี้ฝ่ายฝ่ายเอาที่ถูกอ่ะ นั่นแหละที่ผมเหมือนตอนแรกที่ว่าอุเบกขาอุเบกขาของธรรมะคือเป็นกลางคำว่าเป็นกลางนี่คือต้องเข้าข้างคนที่ถูกจึงจะเรียกว่าคนกลางจึงจะเรียกว่าอุเบกขา นะ เนี่ยก็คงจะวันนี้น่าจะประมาณเท่านี้แล้วล่ะ ก็ต้องไปกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ